จากตัวอักษรสู่ต้นฉบับผลงานวรรณกรรม และวิวัฒนาการกลายมาเป็นบทนี่คือเส้นทางการเดินทางของนักสร้างสรรค์ครับที่เริ่มต้นจากตัวเล็กๆอย่างตัวหนังสือ
อยู่ต้น <coughs> บอกใบร่วงเนี่ยใบไหนร่วง มึงวางตรงนี้มึงดูไปดูข้างบน เกตเห็นไหมเนี่ย เกตเห็นไหม เกตเห็นไหม ไอ้เหี้ยเนี่ยทำงานล่างในในงานบน ไอ้สถุนไอ้เหี้ย นี่คืออะไร อ๋อใบฤดูกาลฤดูใบไม้ร่วงมึงวางไว้ไอ้เหี้ยสถุนเนี่ย เพราะว่ากบเกลื่อนในกบเกลื่อนให้เห็นนี่คืออะไร แล้วโอ้ฤดูใบไม้ผลิผลิตฤดูใบไม้ผลิไอ้เหี้ยสถุนยัดแม่งไอ้สัตว์ ต้นที่ขอนแก่นนั่นคือต้นอะไรนั่นคือต้นที่เป็นทางของเฟื่องฟ้านั่นคือเฟื่องฟ้า เอาพวกมึงปลูก แล้วไงแล้วมันเกะกะเกะกะตรงที่ว่าอ๋ออย่าให้มันมีในสิ่งที่เป็นไอ้เหี้ยสัตว์เลย นะพวกมึงเจ็ดเจ็ดชั่วโคตรไหมไอ้สัตว์คือเจ็ดที่ชั่วโคตรอะเจ็ดอะไรอะ เจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดมึงเจ็ดไอ้เหี้ยสัตว์ ว่ามึงเจ็กเยกเยกเยกโกเจ็กโก ไอ้เยกโคเยกโกเจ็กโกเจ็กโก นะคนพ่อแม่งหลักคิดว่ามึง มีปัญญาเคลียร์อะไรกับสิ่งนี้ว่าเป็นทางทางของคนพ่อแม่งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ชาติไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย หลักที่อะไรโอ้ทินกูทินกูพ่อมตายตายเหี้ยสัตว์ บิ๊กเบน หืม บิ๊กเบน ดูแค่ไหนดูฟันหน่อย ดูฟันเด้ดูฟันเด้ รา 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 บิ๊กเบน ยังไง เห็นไหม บิ๊กเบน เราเคี้ยวดูแค่ไหนดูแค่ไหนแล้วดูแค่ไหนเฮ้ ดูเคี้ยวหน่อยสิเฮ้ บิ๊กเบน ดูเคี้ยวหน่อยเฮ้ดูเคี้ยวหน่อยดิ บิ๊กเบน ดูหมอยห้างนึงหมอย หืมหมอย บิ๊กเบน เรียกว่าไงนั่นเป็นใน นะมึงคิดดูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ชาติชั่วนี่เลยคือหลักการพวกมึงไงสัตว์ที่ทำเออเลยไม่รู้ไม่ชี้ไอ้เหี้ย แนวทางสิ่งที่มึงผลิตขึ้นมาอะไรคือแนวทางที่เป็น ปัญหาของสังคมอะไรคือสังคมมึงพูดถึงสังอะไร สังอะไรคือสังอะไรคือไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ชาติชั่ว นะให้มึงคิดดีๆอะไรคือแนวทางของพ่อพ่อบอกแม่พวกมึงอ่ะ อ่ะมึงดูต้นที่เป็นในเนี้ย อันนี้ก็ร่วงหมดอะไรคือร่วง นะ ดูดูในต้นที่ขอนแก่นไอ้ชาติชั่วไอ้เหี้ยสัตว์ เล่นทีอะไรเจ้าของเขาไม่อยู่เอามึงทำอะไรเอากูกบไอ้การไฟฟ้าไฟฟ้าพ่อไฟฟ้าแม่งสัตว์อะไรคือการไฟฟ้า ไอ้เหี้ยมึงโกหกพ่อแม่งไอ้ชาติชั่วสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ชาติชั่วเหี้ย โคตรหมาสีแม่งสัตว์ อะไรคือแนวทางที่เป็นโลกของ เนี่ยโคตรหมาสีแม่งสัตว์อะไรคือโคตรหมาสีแม่งไอ้เหี้ย เนี่ยอะไรคืออมรินทร์นั่นคืออมรินทร์อมรินทร์นี่คือตรงสัตว์เหี้ย ของพ่อแม่งเขาเรียกว่าหลักอะไรของกูกูพ่อกูเป็นอะไรคือเสียดแม่งไง พ่อออกออกลูกมันเป็นเป็นไม้ต้นกูต้นนึงออกไอ้เหี้ย เขาเรียกประเทศมันเหี้ยมันเจ็ดที่มันชั่วอะไรคือหน้าที่มันมั่วที่ไหนรู้ไหม นั่นแหละมั่วที่มันเป็นมั่วสุมซุ้มอะไรคือซุ้ม อะไรคือซูมอะไรคือซูมอะไรคือซุ่มอะไรคือแนวทางที่โลกของ กองพิสูจน์หลักฐานอะไรคือพิสูจน์หลักฐานอะไรคือแนวทางเป็นห้องสืบสวน ห้องอะไรคือห้องอะไรคือสืบอะไรคือสวน อะไรคือแนวทางที่เรียนรู้ในหลักความจริงของ ของความแตกต่างในชีวิตอ่ะ ทำไมถึงขั้นในสิ่งนี้เป็นอีเหี้ย หลักที่อะไร ใบที่ว่าเอาให้หมูเนี่ยอะไรคือแนวทางที่เป็นโลกของเวลาฝนตก ดินมันจะได้ไม่เละมันจะได้เป็นไอ้ ห่อข้าวเนี่ยก็โยนให้หมูทำไม มันเป็นหลักที่เรียกว่าไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้ หลักเวลาคนเขาไม่อยู่พวกมึงเนี่ยหลักเอานานๆกูมาทีมาอะไรเหี้ยกูมาที่นากูมาที่นาในนาเนี่ยนี่ไงนาเหี้ยนากูนากูเหี้ยทุยเหี้ยสัตว์ พอดมาแม่งสัตว์นี่อะไรคือทางทางพวกมึงอ่ะ แนวทางอะไรอ่ะ เนี่ยกูอายะกูเป็นอายะกูเป็นอาจินีเหี้ยสัตว์ไอ้สุดในประเทศเหี้ย กดพ่อแม่งนี่การศึกษาพวกมึงอ่ะ เหี้ยสัตว์นี่การศึกษาเสียกษาเสียกทุกเควเสียกทุกเคว การเสียกษา
ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงถือว่าเป็นต้นแบบของวรรณกรรมชิ้นแรกของประเทศไทยที่ยังคงเต็มไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วรรณคดีไทยที่เป็นส่วนสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรม
คำว่า เมืองอะไรคือเมืองอะไรคือเป็นมูลอะไรคือมูลนาคี